สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมมาลงเลขเด่นหลักสิบบนนะครับระยะยาวจำนวนห้าสูตรนะครับซึ่งเดินต่อเนื่องทั้งห้าสูตรมาจากงวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมาก็ได้เลขเก้าเป็นเลขหลักสิบนะครับออกสามเก้าสองนะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อทั้งห้าสูตรกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน มาตามทั้งห้าสูตรนี้นะ ว่าที่ผ่านมานะครับ หลักสิบบนออกสามออกเลขเก้านะครับผลออกสามเก้าสอง ซึ่งชนกันทั้งห้าสูตรก็คือสามห้าหกแปดเก้านะครับงวดที่ผ่านมาชนทั้งห้าเอ้ย ชนห้าตัวเลยได้เลขเก้านะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขเก้าสูตรที่สองได้เลขเก้าสูตรที่สามได้เลขเก้าสูตรที่สี่ได้เลขเก้าสูตรที่ห้าก็ได้เลขเก้านะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อทั้งห้าสูตรนี้กันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันก่อนนะครับเบื้องต้น สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งก็คือได้เลขเก้านะ ได้เลขเก้า หลักสิบบนได้เลขเก้าเลขเก้านะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองมันเป็นสูตร เจ็ดตัวแปดตัวและเก้าตัวนะครับรวมกันนะครับ อ่าอย่างที่บอกว่าจะเลขเดี๋ยว ถ้าสูตรหลุดสูตร เก้าตัวหลุดก็จะเอาสูตรเจ็ดตัวแปดตัวหรือว่าก็หกตัวเข้ามาเล่นแล้วครับ อ่าเลข สูตร แบบเก้าตัวนี้จะเอาไปใช้ในเลขดับ ชนดับดีกว่าครับเพราะว่าเลขดับชนดับนี่ มันใช้ได้นะครับพวกนี้เพราะพวกนี้จะเดินมาระยาว จริงๆนะครับบางสูตรนี่เดินมาถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบงวดนะครับ หนึ่ง ร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ สูตรพวกนี้นะฮะ จริงสูตรพวกนี้ อ่าผมจะผมจะผมผมจะเริ่มไม่ลงแล้วนะฮะ อ่าเพราะทุกหลักเลยผมจะไม่ลงสูตรพวกประเภทนี้นะครับผมจะเก็บสูตรประเภทนี้ไว้เป็นเลขดับ เพื่อไปชนดับหาตัวดับที่แน่นอนประมาณนี้มากกว่าต่อไปนะครับ สูตรพวกนี้ผมมีเยอะนะมีมีเยอะมาก เป็น ถ้าจะบอก อ่าหลักร้อยก็เป็นสิบสูตรนะครับ หลักสิบก็เป็นสิบสูตรหลักหน่วยก็เป็นสิบสูตรเลยนะครับสูตรพวกนี้นะ เพียงแต่ว่าผมผมยังไม่มีเวลาเรียบเรียงมันเท่านั้นเอง แต่ที่ผมลงสูตรพวกนี้ต่อเนื่องเนื่องจากสูตรพวกนี้มันผมลงมานานนะครับลงมาหลายงวดแล้วนะพวกนี้ลงช่องมานะ ก็เลยเนี่ยยังเดินดีอยู่ก็ ก็เอามาใช้ต่อแล้วเอาสูตร พวกหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวเก้าตัวเนี่ยเออหกตัวเจ็ดตัวเนี่ยแปดตัวเนี่ยเข้ามาเสริมนะครับเพื่อจะตัดให้เหลือเลขเด่นที่น้อยลง นะครับ อ่านะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะ อันนี้ใช้ไปใช้ไปจนกว่าเขาจะหลุดอะฮะถ้าเขายังไม่หลุดผมก็ยังใช้ต่อ นะครับ วิธีการทำนะครับใช้หลักร้อยสองครั้งหลักหน่วยสองครั้ง หลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วย หน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่สองสองครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองสองครั้ง หลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองสองครั้งบวกหกค่าคงที่ หกบวกสองได้แปด แปดบวกสามได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหกได้ห้า ห้าบวกหกได้หนึ่งนะครับจากนั้นนับเรียงกันไป เจ็ดครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวหลังสุดบวกสองได้ศูนย์นะครับผลออกศูนย์ สี่ หนึ่งได้เลขสี่เป็นเลขหลักสิบถัดมาออกแปด หก เจ็ดได้หกเป็นเลขหลักสิบถัดมาหก ศูนย์ หกได้ศูนย์เป็นเลขหลักสิบนะ งวดที่ผ่านมาสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สองนะครับได้เลขเก้านะครับเป็นเลขหลักสิบ ต่อมาสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองวิธีการทำใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักหน่วยสองครั้ง หลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งสามครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่สองสองครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสี่ค่าคงที่ สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกแปดได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่งนะครับ ส่วนนี้เรียงตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าได้ศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับผลออกศูนย์ สี่ หนึ่งได้เลขสี่หลักสิบ จากนั้นออกแปด หก เจ็ดได้หกหลักสิบจากนั้นหก ศูนย์ หกก็ได้ศูนย์หลักสิบนะครับ งวดที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับได้เลขเก้านะครับเป็นเลขหลักสิบ ถัดมามาดูสูตรที่สี่กันก่อนนะฮะ สูตรที่สี่ สูตรที่สี่ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักร้อยหลักพันหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้ง หลักร้อยหน้าที่สองห้าครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้า ท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่สองสองครั้งหลักหน่วยท้ายที่สอง สามครั้ง สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งไปสามครั้งเจ็ดแปดเก้าศูนย์จากนั้นบวกสองนะครับ ได้สองจากนั้นบวกหนึ่งได้สาม สี่ ห้า หก ออกศูนย์ สี่ หนึ่งได้สี่เป็นเลขหลักสิบ ถัดมาออกแปด หก เจ็ดได้หกหลักสิบต่อมาหก ศูนย์ หกได้ศูนย์หลักสิบนะครับเมื่อที่ผ่านมาได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับได้เก้านะครับเป็นเลขหลักสิบก็ อันนี้ลงมาหลายงวดแล้วมั้งนะครับ พวกนี้ลงช่องมานานแล้วครับหก เจ็ด แปดงวดละ เดี๋ยวเรามาดู สูตร สูตรนี้ก็ลงช่องมา สูตรที่ห้านี่ลงช่องมา งวดที่ผ่านมาหรือว่างวดสองงวด ส่วนสูตรที่สามนี่ลงมาสามงวดแล้วนะสูตรนี้ อาจจะงงนิดนึงแต่เดี๋ยวอธิบายง่ายนะครับ ก็คือพูดง่ายว่า ตัวเลขพวกนี้ คือตัวเลขที่ไม่มานะครับส่วนตัวเลขที่มามีแปดตัวนะครับนี่คือสูตรที่สาม ส่วนสูตรที่ห้านี่ตัวเลขที่ไม่มามีสามตัวนะครับ ตัวเลขที่มาก็มีอยู่เจ็ดตัวนะครับอย่างงวดที่ผ่านมาออกสามเก้าสองนะครับก็คือ อ่า สูตรที่ห้าก็คือสูตรนี้นะไม่มีศูนย์เจ็ดสี่ก็คือสูตรนี้ เนี่ยสูตรที่ห้านะก็คือสูตรนี้ ก็คือไม่มีศูนย์เจ็ดสี่นะ อ่านะครับ ส่วนสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามก็คือสูตรนี้นะ อ่าก็คือไม่มีหนึ่งกับสองนะครับ อ่าหนึ่งกับสองไม่มี สูตรที่สามนะครับ ก็คือ เอาเป็นว่าเข้าใจตามนี้นะเดี๋ยวเราไปดูไอ้นั้นกันเลย ดู อ่า อ่ะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆตรงนี้ก็ได้ ทำให้ดูคร่าวๆนะครับสูตรที่สามก่อน ใช้หลักหมื่นสองครั้งหลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่สองสองครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองสามครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่สองสี่ครั้งบวกเก้าค่าคงที่คือสูตรที่สามนะครับ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกแปดได้สี่ สี่กับสี่ได้แปด แปดบวกหนึ่งก็เก้า เก้ากับเจ็ดได้หก หกกับแปดได้สี่ สี่บวกเก้าได้สามนะครับได้สามนะครับตัวนี้ก็คือสิบบนไม่มาสามกับสี่นะครับ ครับก็คือไม่มาสามกับสี่ได้สามก็คือสูตรนี้นะ ไม่มาสามกับสี่นะครับผลออกห้าศูนย์สี่นะครับ เอ้ยสามสี่นะครับผลออกก็คือห้าเก้าสามนะครับ ก็คือสูตรนี้ มาจากสูตรนี้นะครับ ส่วนสูตรที่ห้าสูตรที่ห้านะครับก็คือสูตรนี้ ก็คือผมใช้ตัวนี้นะ แถวล่างนะครับบวกแถวล่างก็คือศูนย์ตัวนี้ ใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลัก พันสองครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้ง หลักหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยหน้าที่สองสองครั้งหลักหน่วยหน้าที่ หลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบ หน้าที่หนึ่งสองครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่สองสองครั้งหลักหน่วย หน้าที่สองหนึ่งครั้ง หลักสิบท้ายที่สองสองครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองหนึ่งครั้งนะครับตัวนี้บวกเจ็ดค่าคงที่นะครับบนมานี่นะครับบวกเจ็ดตัวนี้ค่าคงที่นะครับ อ่าศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์อันนี้ได้ศูนย์ได้ศูนย์ แปดบวกหกได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สาม สามบวกเจ็ดได้ศูนย์นะ สี่บวกศูนย์ได้สี่นะครับ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกเจ็ดนะครับเก้าคงที่นะครับได้หนึ่ง หนึ่งแปดห้านะครับก็คือบวกเจ็ดบวกเจ็ดได้หนึ่งแปดห้าว่าถัดมาหนึ่งแปดห้านี่ไม่มาหลักสิบนะครับ แปดห้าสองไม่มาหลักสิบออกห้าศูนย์สี่หนึ่งแปดห้าไม่มาหลักสิบห้าศูนย์สามหนึ่งแปดห้าไม่มาหลักสิบสามสามหกนะครับงวดที่ผ่านมาก็ ศูนย์เจ็ดสี่นะ อ่านะ ที่มันมาศูนย์เจ็ดสี่นะครับสูตรที่สามงวดที่ผ่านมาหนึ่งกับสองนี่ไม่มานะครับห้าตัวนี้ไม่มาหลักสิบสองสูตรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อวันนี้เลย หลักสิบบนนะครับ เรามาดูทั้งสามสูตรนะครับ ชนกันเลขอะไรจะเดินต่อ เนื่องจากงวดที่แล้วก็ ชนกันห้าตัววันนี้ชนกันกี่ตัวเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวบวกกันเลยนะครับ หกบวกสี่ได้ศูนย์ สองบวกสามได้ห้าห้าบวกศูนย์ได้ห้าห้าบวกสี่ได้เก้าเก้าบวกสองได้หนึ่งหนึ่งบวกสามได้สี่สี่บวกสองได้หกหกบวกหกได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามสามบวกหนึ่งได้สี่สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด สองสี่หกแปดบวกหนึ่งได้เก้า สองสี่หกเจ็ดเก้า เก้าบวกสองตัวหลังนะครับได้หนึ่ง ได้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะฮะ ส่วนที่สอง ห้าบวกศูนย์ได้ห้าห้าบวกเจ็ดได้สองสองบวกสี่ได้หกหกบวกหกได้สอง หกบวกหกได้สองสองบวกสามได้ห้าห้าบวกเจ็ดได้สองสองบวกหกได้แปดแปดบวกเก้าได้เจ็ดเจ็ดบวกสี่ได้หนึ่งหนึ่งบวกหกได้เจ็ดเจ็ดบวกสี่ได้หนึ่งนะฮะ ส่วนนี้เรียงกันเลยนะหนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า ถูกนะสอง สองกับสี่ได้หก หกได้สอง สองกับสามได้ห้า ห้ากับเจ็ดได้สอง สองกับแปด สองได้แปด แปดกับเก้าได้เจ็ดกับสี่หนึ่งหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งถูกต้องครับ ถัดมาสูตรที่สามนะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หกบวกสองได้แปด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกเก้าได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์ได้หนึ่งนะครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับ แปดตัวนะครับสูตรนี้ ถัดมาสูตรที่สี่นะครับห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สอง สองบวกเก้าได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกเก้าได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สาม สาม เจ็ดบวกหกได้สาม สามบวกแปดได้หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่บวกสองได้หก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ ในหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ถัดมาสูตรที่ห้า สี่ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหกได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกแปดได้สอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สอง สองบวกหกได้แปด แปดบวกหกได้สี่ สี่บวกแปดได้สอง ได้สองนะสี่หก หกได้สอง สองสี่ สี่แปดได้สอง ห้า เจ็ดได้สอง สองหกได้แปด แปดหกได้สี่ สี่บวกแปดได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ได้สองสามสี่ หกเจ็ด เก้าศูนย์นะครับ ทั้งห้าสูตรนะครับชนกันที่ เลขอะไรบ้าง ห้าสูตรนะ เลขสอง เลขสองมีครบทั้งห้าสูตร เลขสาม มีครบทั้งห้าสูตร เลขสี่มีครบทั้งห้าสูตร เลขห้า สูตรที่สี่ไม่มีเลขหก ครบ เลขเจ็ด เจ็ดครบ โอ้ ชนกัน สูตรชนกันหลายตัวเลยครับวันนี้เลขแปด เลขแปดไม่มีสูตรที่ห้าเลขเก้า เก้าไม่มีสูตรที่สาม เลขแปดไม่มีสูตรที่ห้านะครับเลขเก้าไม่มีสูตรที่สาม เลขหนึ่งอ่ะเลขหนึ่งไม่มีสูตรที่ห้าชนกันห้าตัวเองก็ ห้าตัวนะครับสองสามสี่หกเจ็ด เมื่อที่แล้วก็ชนกันห้าตัว ดูมาอีกรอบนึงนะ เลขห้า โอเคเลขห้าไม่มีนะเลขแปด อ่าเลขแปดอ่าไม่มีนะเลขเก้าอ่าเลขเก้าไม่มีนะเลขหนึ่ง อ่าเลขหนึ่งไม่มีนะโอเคถูกต้องนะครับชนกันห้าตัวนะครับคือสอง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับเด่นสิบบนนะครับ ก็เป็นข้อมูลแนวทางเราพิจารณากันนะครับ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะสวัสดีครับ